สวัสดีครับสวัสดี วันนี้นะครับ GTA doneteen นะครับ จะมาสอนการติดตั้งนะครับ ให้ท่านนะครับ ไปที่เว็บไซต์ gta doneteen นะครับ รอสักครู่ครับผม www.gtadoneteen.blogger blogspot.com นะครับ ไม่บล็อกเกอร์นะฮะโอเค รอสักครู่ครับเน็ตช้า เน็ตกูช้าครับ <laughs> เอาบอกอย่างนี้เน็ตกูช้า ฟังให้ชัดเน็ตกูช้าไอ้ เดี๋ยวรอสักครู่นะ จากนั้นให้พวกคุณนะครับ ไปที่ ดาวน์โหลด เกม GTA นะครับ รอสักครู่ครับเน็ตกูช้า เน็ตกูช้าเว้ย รอแป๊บรอแป๊บครับผม เน็ตกูช้ามากเลย ไอ้เหี้ยแม่งช้าไปถึงไหนวะ โอเคถ้าท่านมีตัวเกม8 part แล้วก็ ไม่ต้องโหลดอ่ะ ไม่ต้องโหลดมาเลย เนี่ยถ้าโหลด8 part มันก็จะได้อย่างเงี้ย มันก็แตกไฟล์มา Extract to GTA เนี่ย พอแตกไฟล์แล้วมันก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะ แบบนี้เข้าใจไหม แบบนี้นะ มึงก็โหลดตัว Lancher อ่ะ รอแป๊บเน็ตกูช้า17 MB พวกมึงคงไม่ตาแดกหรอมั้ง อันนี้กูโหลดแล้ว <laughs> ถ้ามึงโหลดแล้วมันก็จะเป็นตัวอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาเข้าให้ดู เอาไอ้เหี้ยมาที่ไหนแอดมาไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวรอแป๊บไอ้เหี้ยนี่แม่ง โหลดมาแล้วจะได้เป็นตัวอย่างนี้นะ เนี่ย GTA doneteen Lancher นะ ท่านดับเบิลคลิกเข้าไป รอแป๊บเน็ตช้า บาว My Com ได้ดี ได้ดีก็คือโฟลเดอร์เกมที่คุณติดตั้งอะแหละ อันนี้ผมติดตั้งไว้ GTA Fan เนี่ย โอเค โอเค Install มึงก็เยี่ยนไปเถอะ จากนั้นมึงก็ไปดูตัวเกมอะ เนี่ย ถ้ามึงคลิกแล้ว อ้าวเชี่ยมาทะมาแอดอีกแล้ว ถ้ามึงเข้าตัวนี้ไม่ได้อะเดี๋ยวมันจะมีบางคนไงมันเข้าไม่ได้แป๊บนึงมันช้า อ้าวเชี่ยอะไรวะเนี่ย อ้าว บัตรซบ แป๊บนึงครับแป๊บนึงมันช้ามันช้ารอหน่อย เชี่ยไวรัสหรือไงวะ Lancher ไม่เป็นไวรัสนะครับโปรดเข้าใจด้วย เดี๋ยวบางคนหาว่าเอาเฮ้ยแม่งไวรัสนี่ว่ะอ้าวไอ้เชี่ย บางคนนี่มันเข้าไม่ได้มันจะขึ้นตัวเด้งขึ้นมาเหมือน error อ่ะ ก็ง่ายๆ เมื่อแตกไฟล์มาเมื่อกี้ มึงก็ติดตั้งไอ้เหี้ยเนี่ย Net Framework เหี้ยอะไรเนี่ยแหละ ก็ double click เข้าไป เนี่ย รอแป๊บ ให้มัน set up ก่อนให้มันโหลด รอแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเอ้ยเร็วไม่ได้ดั่งใจเลยเว้ย ตื่น เอาเร็ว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  เร็วสิไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเซิร์ฟพวกเทพๆเขากันแล้ว หมูหมากาไก่ เซิร์ฟที่ดีๆกันทั้งนั้น แต่กันโปรได้เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรอแป๊บ นะครับเนี่ยมึงก็ดูไปมึงคงไม่ลำบากอ่ะ มึงก็ I have read and act here <laughs> อย่าไปสนใจเรื่องแค่ I have ก็พอละแล้วก็ install มัน รอมันดาวน์โหลดอะ โหลดไปแล้วมันก็โอเคเสร็จสิ้นเดี๋ยวมันก็คงมี finish มัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ช้าเว้ย Installing Set up error สงสัยผมลงไปแล้วแค่เนี้ย สำหรับบางคนนี่มันเข้า Lancher แล้วเคียไปเสือกเข้าตัวออฟไลน์เอ้า ทำไง ง่ายๆมึงคลิกแค่ ไฟล์ MP เนี่ย ดูใหม่ดูใหม่เดี๋ยวมึงดูไม่ทัน คลิกตัวนี้ตัวนี้นะมึงเข้าใจไหม บาวมึงหาก็หาโฟลเดอร์เกมมึงอะ แค่นี้แหละ install เอาไอ้เหี้ยกูเปิดเกมไว้บน เอาใหม่ รีตี้ รีตี้ อ๋อ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็ ไอ้นั่นไปเลย คลิกตัวขวาให้มันได้สักตัว แค่นี้ง่ายๆ เดี๋ยวมันคลิก Lancher เนี่ย รอมัน มีปัญหาอะไรก็แจ้งมาแล้วกัน ผมก็ช่วยได้หมดแหละ มีอะไรช่วยไม่ได้มั้ง ยกเว้นเรื่องตังค์ เข้าใจ แค่นี้แหละ ง่ายๆ ไม่ยาก ใส่ชื่อของคุณอะ ใส่ชื่ออะไรก็ใส่ไปเถอะครับ สำหรับคนที่มีชื่อล็อกอินแล้วก็ใส่ชื่อที่มึงสมัครไปตอนแรกอะ สำหรับคนไม่มีมึงก็สมัครใหม่ใส่ชื่อที่มึงตั้งไว้ แค่นั้นแหละ เข้าใจ